สวัสดีครับ อยู่กับผมเลต้าอินดี้อีสาน เมื่อนี้สิมาเบิ่งไก่ตีนะครับ ที่ไก่ได้ผ่าน สนามมาแล้วนะครับ ตัวนี้เลยครับลูก ไก่ตีครับตัวนี้เอามาจาก น้ำพ่อใหญ่ผมที่ผมพาไป เบิ่งฟาร์มนะครับ กินไก่พม่า พื้นบ้านอีสานครับไก่พื้นบ้านอีสาน นี่นะครับ สะย้อนไปสามอาทิตย์คืนหลังนะครับ ตัวนี้ เฮ็ดให้ผมภูมิใจ อยู่นะครับ เอาไปตีผมภูมิใจ ถึงแม้สิบ่ชนะกระเจ้าครับ ตัวนี้ครับ บ่ชนะกระเจ้า นะครับ ตีสามยกครับ ยกสอง หาเขา สี่เทียครับ ห้าไปหู ว่าหักคือ ตีไก่ คือตีแหงคือได้ คะแนนอาเป็นมวยสากลคือได้ คะแนน นะครับ ยกสองหักเขา สี่เทียครับ ยกพอยกถาสาม มันตอดบ่ถือครับ มันตอด บ่ถือครับพอเอาออกมา มาเบิง มันปากหักเลยบ่ถือครับ นี่ครับตัวหกพัน แล้วคนอยู่ในสนามมาถามผมว่า ขายบ่หกพันนี่ นะครับเลยตั้งชื่อว่าบักหกพัน บ่มีหยังหลายกลับมาพามาชม ไก่ตี ผมเลี้ยงไก่เลี้ยงตัวเดียวนะครับ บ่ได้เลี้ยงหลายตัวคือหมู่ครับ การเลี้ยงตัวเดียวมันสิมี หนึ่งดูแลง่ายสอง สอง คนบ่มีเวลา ถ้ามีเวลาเอาใจใส่ โอกาสที่ชนะหลายนะครับ นี่ครับผมใกล้ปิดเทอมแล้ว ผมสิได้เลี้ยง ออกสวนสนามนะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งไก่ นะครับ พามาเบิ่งไก่คลิปนี้ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลาไปก่อนสวัสดีครับ